สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงณดา วลัญชพฤกษ์นะคะ เป็นศัลยแพทย์โรคเต้านมประจำโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรค่ะ สำหรับผู้หญิงที่มาด้วยคลำได้ก้อนที่เต้านม มีน้ำไหลออกจากหัวนม ไม่ว่าจะเป็นเลือด เป็นน้ำสีใสๆ เป็นของเหลวสีเขียวหรือสีเหลือง หรือคนไข้ที่มีแผลบริเวณเต้านม หรือมีจุดที่บริเวณเต้านม หรือมีแขนบวม มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งเต้านมได้ค่ะ ในคนไข้ที่มีประจำเดือนมาเร็วกว่า สิบสอง ปี หรือหมดประจำเดือนช้าเกิน ห้าสิบ ปีขึ้นไป หรือคนไข้ที่มีประวัติว่ารับประทานยาคุมกำเนิดเกิน ห้า ปี หรือใช้ฮอร์โมนมากกว่า ห้า ปี หรือเคยผ่าตัดเต้านม หรือเคยผ่าตัดบริเวณลำคอและได้รับการฉายแสงบริเวณลำคอมาก่อน ก็สามารถมีปัจจัยเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมได้ค่ะสำหรับคนไข้ที่มีประวัติว่ามีคนในครอบครัวเป็นโรคมะเร็งเต้านม หรือเป็นมะเร็งอื่นๆมากกว่า หนึ่งคน หรือมีพี่สาวหรือน้องสาวเป็นโรคของมะเร็งเต้านม ก็ควรมาเข้ารับการตรวจมะเร็งเต้านม แล้วก็ตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยอัลตราซาวด์และแมมโมแกรม แล้วแต่ช่วงอายุค่ะ เพราะว่าอาจจะมีความเสี่ยงในการถ่ายทอดยีนทางพันธุกรรมได้แก่ บี อาร์ ซี เอ วัน บี อาร์ ซี เอ ทู แล้วก็ยีนอื่นๆได้นะคะ หรือคนไข้ที่มีประวัติว่าเคยใช้ยาคุมกำเนิดติดต่อกันเป็นเวลานานมากกว่า ห้า ปี ก็จะได้รับฮอร์โมนเอสโตรเจนเป็นปริมาณมาก ก็จะมีความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งเต้านมได้ โดยปกติแล้วนะคะ คนไข้เนี่ยก็จะมาเข้ารับการตรวจเต้านมอะค่ะ หรือเรียกว่า clinical breast examination นะคะ ก็คือการตรวจเต้านมโดยแพทย์เฉพาะทางเรื่องเต้านมค่ะ ร่วมกับการทำภาพรังสีวินิจฉัย ก็แล้วแต่ช่วงอายุนะคะ ถ้าอายุมากกว่า สามสิบห้า ปี เราก็จะแนะนำทำเป็นอัลตราซาวด์กับแมมโมแกรมค่ะ หากอายุน้อยกว่า สามสิบห้า ปีค่ะ ก็อาจจะทำแค่อัลตราซาวด์อย่างเดียวก็เพียงพอที่จะวินิจฉัยได้ค่ะ ค่ะสำหรับการรักษามะเร็งเต้านมนะคะ ก็จะมีหมวดใหญ่ทั้งหมดสามหมวดนะคะ หนึ่งก็คือเรื่องของการผ่าตัดค่ะ สองก็คือเรื่องของการให้ยา แล้วก็สามคือเรื่องของการฉายแสงนะคะสำหรับการผ่าตัดนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นการผ่าตัดเต้านม กับการผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้นะคะ ซึ่งจะต้องทำทั้งสองอย่างนี้ร่วมกันเสมอค่ะสำหรับการผ่าตัดเต้านมนะคะ ก็จะมีสองแบบก็คือการตัดเต้านมออกทั้งเต้านะคะ และอีกวิธีหนึ่งก็คือการผ่าตัดออกแค่ก้อนนะคะก็ทั้งสองวิธีเนี่ยค่ะ ผลการรักษาไม่ต่างกันนะคะ ผู้ป่วยเนี่ยสามารถเลือกวิธีไหนก็ได้นะคะ แต่หากคนไข้ต้องการที่จะตัดเต้านมอะค่ะ ก็ถ้าไม่มีการ กระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองรักแร้ก็ไม่จำเป็นต้องฉายแสง แต่หากเลือกวิธีการผ่าตัดแบบสงวนเต้าเนี่ยก็อาจจะต้องฉายแสงควบคู่กันไปกับการผ่าตัดค่ะ ส่วนสำหรับการผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองนะคะ ก็จะมีสองแบบก็คือ หากยังไม่มีการกระจายไปต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้เนี่ยเราก็จะผ่าตัดแบบ sentinel lymph node นะคะ แต่หากมีการกระจายไปต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้แล้วเนี่ยก็อาจจะพิจารณากันอีกทีนึงค่ะ ส่วนการให้ยานะคะก็จะมีทั้งหมดมียาเคมีบำบัด มียามุ่งเป้า แล้วก็มียาฮอร์โมน ซึ่งจะให้ยาตัวไหนบ้างเนี่ยก็เราจะมาปรึกษากันในทีมอีกทีนึงนะคะ ก็จะมีคุณหมอที่ดูแลเรื่องของอายุรกรรมโรคมะเร็งเข้ามาช่วยดูด้วย ส่วนเรื่องการฉายแสงอะค่ะก็จะมีคุณหมอรังสีค่ะช่วยดูแล แล้วก็ให้การดูแลคนไข้เป็นรายๆไปค่ะ ค่ะ ทั้งนี้นะคะหากการรักษาเนี่ยจะได้ผลดีนะคะ คนไข้ก็ควรจะได้รับการตรวจ screening อัลตราซาวด์แมมโมแกรมเพื่อให้เจอมะเร็งเต้านมตั้งแต่ระยะแรกๆนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะสามารถหายขาดได้นะคะ และต้องหมั่นตรวจเต้านมด้วยตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะ หมอก็จะแนะนำให้ตรวจเต้านมด้วยตัวเองอ่ะอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ หากมีอาการผิดปกติอะค่ะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาที่ศูนย์ศัลยกรรมโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรได้นะคะ